ครับใกล้ถึงเทพาครับจุดมุ่งหมาย ปลายทางไก่ทอดของผมครับ อำเภอเทพาครับ มีหนองบัวใหญ่อยู่ตรงนี้ ยังอยู่เขตจังหวัดสงขลานะครับ ยังไม่เข้าปัตตานี วิทยาลัยชุมชนสงขลาครับ ตัด เหมือนก็เอาไปเลี้ยงวัว นี่ครับสัญลักษณ์รถไฟไทยต้นไม้สูงใหญ่ ถึงสถานีเทพาแล้วครับ นี่ครับสถานีเทพา ต่อไปตับแปดนะครับ โอ้โหคนมาขาย ข้าวแกงไก่ทอดเพียบครับ
ที่นี่สถานีเทพาที่นี่สถานีเทพาท่านผู้โดยสารที่มีความสุขลงสถานีเทพา และโดยสารรถยนต์กับสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาของท่านเพื่อถูกต้องเลยนะครับ ขบวนที่วิ่งไปในครอบครัวรถ หรือที่หนึ่งท่าครับเดินทางส่งผู้โดยสารจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางสถานีสุไหงโกลกนะครับมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนำสัมภาระผู้โดยสารที่นั่ง
นี่ครับไก่ทอดเทพา
ภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
แกงเขียวหวานครับ นี่ครับ
สมมติที่ออกจากสถานีเทพานะครับขบวนรถจะส่งผู้โดยสารที่สถานี
ตรงของแท้ไก่ทอดแกงเขียวหวานครับ
ปัตตานีเมืองนาสถานีต่อไปนะครับผู้โดยสารที่ลงขณะขบวนรถกำลังที่ออกจากสถานีนะใช้บัตรรถผู้โดยสารครับต่อไปสถานีรับอันตรายจากขบวนรถได้ครับ
นี่ครับออกมาแล้วครับ โอ้ โยนตัง
สำหรับขบวนรถจอดเทียบอยู่ชานชาลาที่สองขบวนรถชานชาลาที่ห้า
จ่ายตังครับ
จะทางส่งผู้โดยสารจากสถานียะลา
เพราะว่ารถออกแล้วไม่ทันนะครับก็เลย
ขบวนรถจะส่งผู้โดยสารที่สถานี
ต้อง โยนตัง
ขบวนรถกำลังที่ออกจากสถานี
เอ่อสองขบวนครับมาสับหลีกกันอยู่ เทพาครับ อันนั้นยะลานครศรีพัทลุงครับ